ในความเหน็ดเหนื่อยถ้าเรามีเป้าหมายเหมือนพ่อแม่ ทำงานเหงื่อไหลใครย้อยเนี่ยเหนื่อย แต่มีความสุขไปเด็กตัวน้อยในความเจริญต่อไปข้างหน้า พ่อแม่ก็เหนื่อยงั้นน้ำเหงื่อของพ่อแม่เรา ผันแปรเป็นน้ำแกงที่ให้ลูกได้ซด ไอ้ดอก แม่เราพ่อเราเหน็ดเหนื่อยเนี่ย ก็เพราะว่า มีเป้าหมายว่าเหน็ดเหนื่อยเพื่อใคร นะ อย่างอาจารย์มาไม่ได้ว่าเหนื่อยทำงานกับคน แล้วคนสารพัดคนมา ก็เหนื่อย ขอไปนะที่ไม่มีทุกข์ไม่มาหาอาจารย์ ทุกข์ก็มาหาโทรมาหา ก็ช่วยกัน อาตมาเองเป็นพระก็มีกรอบของการทำอาจารย์ก็ มีความ มีเส้นทางของการ ทำงานนำศาสนาไปสู่โยมได้กว้างขึ้น แนบแน่นขึ้น โล่งขึ้นปลอดโปร่งขึ้น เราก็อยู่ได้ อาตมาอยู่อินเดียปีนี้เป็นปีที่29อยู่นาน มุดดี้เขาถามว่าหลวงพ่อจะอยู่อีกนานไหม อินเดีย ก็บอกอยู่จนตลอดอายุขัยเราต้องการดูแลพุทธศาสนา จนถึงพระศรีอานมารับไป เราก็ส่งมือก็พอมาไม่เคยไปอยู่ประเทศไหนเลย ไม่เคยไปทั้งที่มีคำสั่งเคยถูกย้ายไปอังกฤษ ก็ไปตอบ ผู้ใหญ่ท่านว่าขอให้อยู่กับอินเดีย อยู่กับอินเดียไม่อยากไป เพราะอยู่ใกล้พระพุทธเจ้านั้นมีความสุขที่สุดแล้ว นั้นทำงานที่เหนื่อยๆเราทำงานเพื่อศาสดาเอกของโลก ศาสดาผู้ให้ ทุกอย่างกับคนทั้งหลาย ก็ย้ายไปเรื่อย ที่สาวัตถีที่ท่านจะไปข้างหน้านี่นะ มันเคยเป็นวัดของพระพุทธเจ้ามาก่อนก็เสื่อมทรุด หลุดลงไป เมื่อ2 วันเข้ามาสัมภาษณ์ ก็ถามว่า ท่านเจ้าคุณทำไมสร้างวัดเยอะจัง บอกเราอยากสร้างเยอะๆนะสร้างจนกว่าที่เราไม่ต้องกลับมาเกิดอีกไม่ต้องมาสร้างอีก ให้มันสิ้นสุดไปเลย สร้างไว้พระสร้างวัดนะดี สร้างวัด สร้างวัดแต่ละวัดเป็นการเหมือนหนึ่งสร้างโชว์รูมของประเทศไทย หน้าที่เป็นของพระเป็นของอาตมาแต่หน้าตาเป็นของโยมทั้งหลาย เพราะหน้าตาโยมเป็นหน้าที่บอกบุญรับเป็นหน้าคนใจบุญ แขกเห็นเราสร้างวัดขึ้นมาคน1,100 ล้านก็เห็นความน่าเชื่อถือของคนไทย ราชการ ความมั่นคงของบ้านเมืองดูที่ฐานของสถานทูต ระบบราชการ แต่ดูฐานของภาคประชาชน เศรษฐกิจสังคม ภาครวมใหญ่ดูภาพจากวัด ความน่าเชื่อถือในการลงทุนระหว่างไทยอินเดียกับชาวโลกระดับ เขาจะมองมาว่า คนไทย เป็นคนที่มีเหลือกินเหลือใช้ เขาจึงสามารถสร้างวัดราคา เป็นได้หลายล้านได้สร้างโบสถ์ได้ วัดเป็นตัวบอกชี้นำทางด้านเศรษฐกิจได้ทางสังคมต้องมีความสุข ต้องมีความสามัคคีจึงสร้างวัดได้ นะ อาจารย์พามาทุกวัดทำบุญ ทำไมต้องทำบุญเพราะเราเป็นคนมีบุญ คนมีบุญต้องทำบุญคนสิ้นบุญคอยรับแต่ส่วนบุญ จากน้ำกรวดเท่านั้น นะโยมนะขออนุโมทนาทุกท่านด้วยนะสาธุ
สาธุสาธุ